สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ นำเหรียญพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับ เหรียญรุ่นนี้เรียกว่าเหรียญรุ่นไตรมาสเล็กนะครับ ของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับเพื่อนๆ จัดสร้างประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ให้ดูนะครับ นี่ อืม เหรียญที่เพื่อนๆเห็นนี้คือเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงอาจจะตอกโค้ดอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อ่า เหรียญรุ่นไตรมาสนะครับ พิมพ์เล็กนี้นะครับ จัดสร้างขึ้นนะครับ เพื่อหาทุนบูรณะ วัดไร่แตงทองนะครับ ปี สองห้าสามหก นะครับ โดยทุกเหรียญนะครับ จะมีการตอกโค้ดภาษาจีนนะครับ อยู่ที่บริเวณ ด้านหลังของเหรียญนะครับ นี่ครับ อันนี้เนื้อทองแดงนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ถ้าเกิดเหนืออุขึ้นไปนี้เป็นนวะนะครับ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ จะเป็นบริเวณตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ค่อยแก้ไขนะครับ และก็โดยเนื้อทองคำนะครับ จะตอกโค้ดเลข แปดแปด นะครับ กำกับไว้นะครับ เป็นเลขของอายุของหลวงปู่หลิวในขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ โค้ดเนื้อทองคำ อ่า เนื้อทองคำจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แปดแปด นะครับ อ่า โดยตอนนั้นนะครับ ที่จัดสร้างนะครับ จำนวนการจัดสร้างนะครับ จะมีนะครับ เนื้อทองคำนะครับ จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะครับ เพื่อนๆ และเนื้อเงินนะครับ จำนวน สองหมื่น เหรียญนะครับ เนื้อนวะ จำนวน สี่หมื่น เหรียญนะครับ และเนื้อทองแดงนะครับ จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ หลวงปู่ท่านชมว่าเป็น เป็นเหรียญที่ออกแบบมาได้สวยงดงามนะครับ นะครับ ไตรมาสเล็กนะครับ อืม เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ นำเพื่อนๆเข้าสู่หลักการพิจารณาเหรียญกันเลยนะครับ เมื่อหยิบเหรียญขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ รูจมูกนะครับของเต่านะครับ ด้านขวานะครับ จะสูงกว่าด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ รูหมายถึงรูนี้นะครับ นะครับ รูด้านขวานะครับ จะสูงกว่านะครับ อ่า นะครับ จะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆ นะครับ เห็นไหมครับจะสูงกว่าเล็กน้อยจริงๆนะครับเนี่ยอ่า และจุดต่อมานะครับ เส้นซุ้มนะครับเหนือยันอุนะครับจะแตกเป็นร่องนะครับ นี่ครับอันนี้ยันอุนะครับ นะครับเส้นนี้นะครับ เส้นซุ้มนี้ครับบริเวณตำแหน่งนี้นะครับ จะแตกนะครับจะแตกเป็นร่องนะครับ อ่าเห็นไหมครับ จะแตกเป็นร่องนะครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมหยิบกล้องอีกตัวดีกว่า อ่านี่ครับเพื่อนๆ จะเป็นเส้นเป็นร่องเลยไหมครับอ่านี่ครับเหนือหัวอุนะครับ นี่ ผมชี้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ จะมีขีดนะครับแตกนะครับเป็นรอยแตกนะครับเป็นร่องนะครับ อ่านี่ครับ นี่เป็นร่องเลยนะครับ อ่านี่ จะเป็นร่องการแตกนะครับ อืม และจุดต่อมานะครับ ใต้ฐานบัวของสังกระจายนะครับจะเป็นเส้นซ้อนกันอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับอ่าเนี่ยมองตาเปล่าเห็นเลยนะครับเห็นไหมครับ เพื่อนๆตะแคงนะครับตะแคงเหรียญครับนี่ ถ้าเรามองตรงนี้จะไม่เห็นนะครับเนี่ย แต่ถ้าตะแคงหน่อยครับปุ๊บเห็นเลยนะครับ นี่ อ่านี่ครับจะเป็นเส้นซ้อนอยู่นะครับ นำไปเป็นหลักการพิจารณาได้นะครับเพื่อนๆนี่ และจุดต่อมานะครับก็ดูโดยภาพรวมนะครับเพื่อนๆพื้นเหรียญเรียบตึงนะครับตัวอักขระยันคมชัดนะครับ นิ้วมงนิ้วมือสังกระจายนะครับสวยงดงามนะครับ ใบหน้านะครับต้องจดจำนะครับหน้าอวบอิ่มนะครับ อ่าพื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ ขาเต่านะครับ บางตำแหน่งก็จะเห็นรอยเสี้ยนนะครับ วิ่งสายกระจายนะครับ ตำแหน่งหางครับ หางต้องเป็นแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ เมื่อพลิกหลังเหรียญมานะครับ <coughs> ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ รอยปิ้นนะครับ ตรงหูเหรียญนะครับ จะต้องมีการปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ และบริเวณนี้นะครับ บริเวณพื้นพื้นเหรียญนะครับ ตรงรอบหูเหรียญนะครับ จะไม่มีร่องรอยการถอดนะครับ ของบล็อกมานะครับ ถ้าเป็นร่องรอยเป็นเส้นซ้อนกันนะครับ ก็จะเป็นร่องรอยการถอดนะครับ ดูให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และจุดต่อมานะครับ บริเวณเส้นนะครับ เส้นลายใต้ท้องนี่นะครับ จะมีรอยนะครับคล้ายๆคล้ายๆรอยตะไบนะครับ หรือเส้นขนแมวนะครับ อยู่บริเวณตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ จะเป็นเหมือนการฝนทิ้งไปนะครับ จะไม่ขึ้นเป็นขอบเส้นแท่งนะครับ เขาจะโดนฝนเหมือนฝนลบนะครับนะครับ อ่านะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับอ่าจะเป็นตำแหน่งอย่างนี้นะครับ เป็นเส้นเส้นเส้นนะครับ เป็นเหมือนรอยตะไบฝนนะครับ จุดต่อมานะครับ ให้สังเกตโค้ดอุนะครับ บริเวณตำแหน่งขาเต่าตำแหน่งนี้นะครับ นี่ครับ จะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ บริเวณอุนะครับ นะครับ จะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หางจะไม่เหยียด ไม่เหยียดตอนตรงยาวนะครับ หางจะไม่เหยียด ไม่เหยียดยาวนอนตรงยาวนะครับ จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เหมือนลูกน้ำครับ หางจะนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับ อ่า ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และจุดนี้สำคัญนะครับ โค้ดนะครับ เพื่อนๆต้องจดจำโค้ดให้ได้นะครับ นะครับ แล้วก็ บริเวณในร่องในร่องอักษรโค้ดเนี่ยนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ วิ่งอยู่นะครับ ให้เห็นนะครับ น่าจะเป็นจากของบล็อกตัวโค้ดเองนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ต้องจดจำให้แม่นยำเลยนะครับเพื่อนๆ นี่สังเกตนะครับจะมีเสี้ยนนะครับ วิ่งเต็มเลยนะครับ ในโค้ดนะครับ อ่า มาครับ และจุดต่อมานะครับ ขอบตัดนะครับ จะเป็นแบบตัดหยาบนะครับเพื่อนๆ จะตัดขาดมาประมาณ เกือบเกือบสุดนะครับ แล้วจะฉีกนะครับนี่ครับ จะฉีกเป็นเม็ดทรายนะครับ นี่รอยคู่นะครับ นี่ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะฉีกเยอะหน่อยนะครับ ตัวตัดต้องเป็นแบบนี้นะครับ อืม แทบจะทั้งองค์เลยนะครับ นี่ครับ ทั้งองค์เลยนะครับ เป็นตัวตัดรุ่นไตรมาสเล็กนะครับ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับเพื่อนๆนะครับนำไปเป็นหลักในการพิจารณาพระเก๊แท้ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดถูกใจ กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ